คุณพอดูออกไหม
อืมเมย์ก็พอดูออกนะคะแต่ว่ายังงงๆอยู่ค่ะว่าไร่ของยูตรงนี้มัน
ตรงไหนครับ
คือ เนี่ยค่ะ
อ๋อตรงนี้จะเป็นพื้นที่ไร่องุ่นที่เราใช้ทำไวน์องุ่น
โอ๊ย
เอ้ยเม
โอ๊ย ขอโทษนะคะเมย์ลื่นนะคะ แต่ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ
นี่เราเป็นอะไรของเราไปเนี่ย เขาจะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย ดีซะอีก ถ้าเขาสองคนรักกันจริงๆ ฉันจะได้ไปจากที่นี่เร็วๆ
บัคกะบูอินเตอร์